เทคนิคการสร้างความขัดแย้งทางสมอง สมองจะไม่ให้ความสนใจอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้ แต่สมองจะสนใจอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันมีความขัดแย้ง ในความสัมพันธ์ครับ แต่ว่าไม่ใช่ขัดแย้งในการที่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เช่น การที่เราบอกเขาว่าเขาคือคนที่เราอยากคุยด้วยมากที่สุด หลังจากเลิกงานวันนี้ แต่ในแฟกต์หรือข้อเท็จจริง หลังจากเลิกงานเราไม่ทักไปเลย ไม่โทรไปเลย ไม่สนใจไม่ติดต่อใดทั้งสิ้น เกิดความขัดแย้งในสมองของอีกฝ่าย มันทำให้คนเกิดความสนใจ และมันทำให้คนเกิดหลาย ๆ ความคิด ในเวลาเดียวกัน คนจะสนใจคุณเพราะคุณทำให้เขาพยายามค้นหาคำตอบในตัวของเรา แต่คนมันจะไม่สนใจถ้าคุณไปรายงานมันหมดทุกอย่างไปบอกมันหมดทุกอย่าง ไปยัดเยียดชีวิตของตัวเองให้กับมันหมดทุกอย่าง พอคิดถึงเรื่องเราตลอดทั้งวันคือมันพยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ทักมา มันจะทำให้คนคิดถึงเรื่องของเราตลอดทั้งวัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนเสียดาย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไม่กล้าที่จะทิ้งเราไป ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์ส 27 เทคนิคสั่งจิตให้เขาเสียดายเราครับ จากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เขาเสียดาย ไม่ใช่บีบบังคับ แต่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้แทนที่เราได้อีกแล้ว ถ้าคุณอยากให้เขาเสียดาย คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถตอบสนองหรือตอบโจทย์ชีวิตเขาได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งมันคือการเล่นกับสมองความอยากของเขานั่นเองครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้คอร์สนี้ครับจากราคาเต็ม 8,900 บาท โปรพิเศษวันนี้นะครับชำระเพียง 990 บาทครับ เฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ